เรารู้ว่าในร่างกายของเรามีเม็ดเลือดขาว สองหมื่น ล้านถึง ห้าหมื่นห้าพัน ล้านเม็ด
ครับ
หน้าที่เม็ดเลือดขาวธรรมชาติสร้างมาเพื่อทำอะไร เพื่อดูแลภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราให้สมดุล
อะฮะ
เอ๊ะทำไมเราไม่ใช้ ไปรบแบบยุทธศาสตร์ซุนวู
<chuckles>
ใช้กองทัพที่อยู่ในร่างกายของเราเนี่ยทำหน้าที่ตรงนั้น นะ
อ๋อ
เราก็ไปศึกษาเรื่องการกระตุ้นเม็ดเลือดขาว
ครับ
ด้วยสารสกัดชุดนี้นะครับ
อืม
ก็มีการทดสอบที่ศูนย์วิจัยมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ แล้วก็พบว่ามันกระตุ้นเม็ดเลือดขาว ซี ดี โฟร์ โดยเฉพาะยิ่ง ที เอช หนึ่ง ที เอช สิบเจ็ด
อืม
ซึ่งเป็นตัวที่สร้างภูมิคุ้มกันได้ดีมาก แล้วก็กระตุ้น
อืม
killer T cell ตามหลักวิทยาศาสตร์ เราก็บอกเอ๊ะ ถ้าเช่นนี้ เราน่าจะทำประโยชน์กับมันได้มากๆเลย
แปลว่าตอนนั้นเนี่ยเราเอาเจ้าตัวสารผสมเหล่านี้มามาใช้แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
มีมีอะไรบ้างอันนี้คุณผู้ชมอันนี้อยู่ที่หน้าจอที่ว่าเนี่ยก็จะมีฝรั่ง ถั่วเหลือง
ฝรั่งถั่วเหลือง มังคุด
มังคุดที่ว่าเป็นต้นเลยเป็นเป็นตัวแรกเลย
บัวบก แล้วก็ อันนี้งาดำแล้วก็
งาดำใช่ไหมฮะใบบัวบก
ใบบัวบก
โอ
ต้องสกัดมันเฉพาะที่มันจะทำหน้าที่ของมันได้
้
แล้วก็ผสมในลักษณะที่มันถูกต้องนะครับจนกระทั่งในที่สุดว่าวิธีการก็คือว่าเสริมฤทธิ์ไปทำงานกับเม็ดเลือดขาว
อืม
แล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมา
อืม